อืมน่ารักอมยิ้ม
เนาะ ค่ะค่ะยังอยู่ที่เรื่องของการดูแลเด็กออทิสติกค่ะน้องต๋อมค่ะ
<laughs> ครับ
ไปต่อกันที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะเขามีการจัดพิธีมอบทุนการศึกษาเด็กออทิสติกค่ะแล้วก็เด็กพิการในมูลนิธิคุณพุ่มสองร้อยสามสิบห้าทุนค่ะ ที่ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดศรีสะเกษค่ะทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงประทานทุนสนับสนุนการศึกษาแก่เด็กออทิสติกและเด็กพิการในมูลนิธิคุณพุ่มประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายวัฒนาพุทธิชาติผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นผู้แทนพระองค์ในการมอบทุนการศึกษาให้แก่เด็กออทิสติกและพิการรวมทั้งสิ้น สองร้อยสามสิบห้า ทุน ทุนละ ห้าพัน บาท รวมเป็นเงิน หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
ดรเกตออนอินพิทักษ์โคชยากุลผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดศรีสะเกษได้กล่าวว่า ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนพรรณวดีผู้ประธานกำเนิดมูลนิธิคุณพุ่มครับ
ค่ะ
เพื่อเป็นอนุสรณ์ล้ำลึกถึงคุณพุ่มพระโอรสในทูลกระหม่อมครับโดยมีวัตถุประสงค์ในการจัดตั้งเพื่อซอยเหลือส่งเสริมสนับสนุนผู้ที่มีความบกพร่องและความต้องการจำเป็นให้ได้รับการศึกษาและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นตลอดไปผมด้วยครับ
ค่ะ